เดี๋ยวกูสิตบหลวงพ่อนี่จะเตือน ผู้ใดมาเอาอาตมา
หลวงพ่อซื้อหยังคะ
สื่อย่า
ซื้อพญา
แมน
พญาใด
พญาสีเกต
พญาสี ยา
ใหม่ผสานสองพลังการช็อปสุดล้ำกับแบรนด์ดังที่คุ้นเคยที่ร้าน Unilever
เกต เลวเลยหลวงพ่อ
อาตมาดูดวงให้หน่อย
ได้อาตมาสิเบิ่งให้เด้อคนเฮาเกิดมานี่มันบ่เหมือนกัน มันบ่ได้เท่าเทียมกันเด้อ
ค่ะ แล้วเมื่อไหร่ข่อยสิลำสิรวยคือเพลินรวยเหมือนผู้อำนวยคะ
ปีนี้อายุเท่าใดแล้ว
ปีนี้59
59 59ปีหน้าเจ้าสิได้ลาภเด้อ
ลาบใหญ่บ่คะ
ลาภบ่ใหญ่แต่ว่าได้สุดเดือนเดือนละ600
โอ้ยดูแม่นแท้ สิได้ทุกเดือน
แมน
อ๋อ ช่วยเบิ่งให้แน่
เบิง อาตมาสิเบิงดวงให้เนอะดวงชะตาราศีคนเฮานี่มันบ่แน่บ่นอน
เจ้าข่อยสิมีผัวมือใดคะ ผัวนี่หายากมือนี่
หาผัวนี่หายาก
ค่ะไม่มองดีๆกับเขาบวชกันเมิด
ถึงบวชก็พร้อมที่จะสึกนั่นแล้วโยมเอ้ยก็พร้อม โอ้ยดูดวงให้เด้อ
ขาดูให้แน่
ดูให้เนาะ
ข่อยสิมีผัวมือใดครับเป็นห่างมานานโดนแล้ว
ปีนี้อายุ59เจ้าสิมีคู่ข้องตอนอายุ95เด้อ
แล้วก็ตายก่อนบ่ แล้วแฟนข่อยนี่เฮ็ดอาชีพอีหยังคะ
แฟนเจ้านั้น ก็
เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
บ่
เป็นหยังคะ
เฮ็ดโอ่งน้ำขาย
เฮ็ดโอ่งน้ำขาย
แมนอายุ95เจ้าสบายสิได้นอนแล่โอ่ง
นอนแล่โอ่งอีหยังวะ
นอนเละองกันนอนลงแอหันแล้ว บ่โดนภาคนี้บ่โดนเดี๋ยวกูไปบอกจับซึกมึงค่อยเบิ่ง กูซึกแต่กลายเป็นเน่นนะ
เน้นหยัง
เน่นในม่อน
เน้นในม่อนนอนในเมนอ๋อ
ร้อยว่าไป กูเป็นนายกเองเลยอยู่ใบหมด นี่ ในคุณลองเล่นนโยบายที่ สวัสดีครับท่านนายกบองหลา ว่าไงครับท่านรองหม้อ แล่กูเป็นพระรายเลยแหละ ผมไม่ได้เป็นท่านรองหรอกครับ
แล้วคุณเป็นอะไรครับ
ผมเป็นนักข่าวครับ
อ๋อนักข่าว
ครับ
มาจากช่องไหนครับ
ช่องคลอดนะ
ร้อยไหนก็ดักเข้านะ
ท่านนายกครับ
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ
พักผ่อนนอนหลับครับ
เจอพรรคหน้าเหลือกแล้วก็ไม่ทำอะไรได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่
คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคี คนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกก็จะล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับครับครับ
ร้อยนโยบายนายกบงลา
ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว
ผมนี่ก็เรียกพระเกศา
อ๋อผมนี่พระเกศาเรียกว่าใจตุลาได้มั้งกับที่มาพระเกศาวันนี้ครับ
อ้าว โถ่เอ้ยเกศาไหนอ่ะ
ผมนี่ครับ
มันไม่ใช่ผมมึง
อ๋อ เนี่ยผมก็ลากันแล้ว
ผมกูเลยมึง คำว่าเกศาคือเส้นผมไม่ใช่ว่าผมครับ
อ๋อเส้นผมนี่พระเกศา
ใช่
แต่ตาคนก็อยากอะไรครับ
ขนนี่ก็เรียกพระโลมา
ไอ้ยา กันนี้ กันนี้
ขนนี่เนี่ยเขาเรียกโลมา
อ๋อคนนี่โลมาอันตะคนโบงกับปลาวานเลยครับ
ต้นปลาวานได้เคยตื่นนั่นนะ อันในร้อยหน่วยตีล้ออยู่
ปากการังโบง
รัดดวงเหยียกปากการังโบง
อ๋ออย่าดูโต๊ะของควรจำรวจโลกรายการตรวจตัดมาใต้สารคดีแล้วอัน
นี่
ใต้มีนวดเลย ใต้ไปออกไล่จองตั้งประเทศนู้น
สำรวจโลก